โอ้พ่อไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปรับจ้างแบกลำไยไง
อันแล้วช่วงนี้ฟิตต้า
ก็พ่อเนี่ยสองกระสอบเนี่ยมาตามกว่าร้อยกิโลละล่ะฮุก็
โอ้ โวก้า
ไม่โว
จูก้า
ไม่จู
ทำไมอีป้อถึงฟิตถึงวื่นล่ะ
เพราะอีป้อมีตัวช่วยในการวื่น
ไอ้หยัง
ฉลามขาวสูตรใหม่ผสมวิตามินซีสูง โอ้สูงหมดสูงนะเพหัวคิงอยู่ปลายไม้นี่แหละแล้วว่า
นะสูงมาสูงแรกกับจนไปไม่อยู่แต่ป่อเนี่ย
ก็นะ
สูตรใหม่รสชาติกลมกล่อมกว่าเดิมเพื่อพลังงานบำรุงร่างกาย ไปป่อเนี่ยกัน
ไป
ไป วิตามินซีช่วยป้องกันเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ในยุคที่ไผ่ก็ไม่ยากจะเจ็บป่วย
แม่นป่อมา มา ไอ้ไว้
อีป้อ
เลือกฉลามขาวสูตรใหม่แจ๋วเลยเอ้ยป้อตัววืดมันมี
เออเพราะอันนี้นะมีเดี๋ยววืดตาย
แน่นอนแกมีได้นักก็หรอ ฉลามขาวสูตรใหม่ราคาขวดละสิบบาทเชื่อในความวื่นของสองป้อลูกจอมโวเนอร์ครับ